Bitkub Metaverse เป็นยังไงนะครับ และทำไมถึงน่ากาวนะครับ สวัสดีครับ อยู่ผมแบงค์นะครับ กับช่อง The Doi Master นะครับ วันนี้จะพูดถึงเรื่องของ Bitkub Metaverse นะครับ ต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยตัว Bitkub Metaverse เนี่ยนะครับ มีการเปิดตัวนะครับ อย่างเป็นทางการเนาะมาตั้งแต่ช่วงวันที่ ยี่สิบเก้า เดือนที่ผ่านมานะครับ ก็มีการไปออกงานใหญ่ของ ตัว Bitkub Chain นะครับ ที่ทำ L วัน Hard Fork นะครับ แต่ว่าเดี๋ยววันนี้ผมจะหยิบเรื่องของ Bitkub Metaverse นะครับ มาเล่าให้ฟังนะครับ ว่ามันมีอะไรที่มันน่าสนใจนะครับ แล้วก็ คิดว่าน่ากาวไหมนะครับสำหรับโปรเจกต์นี้นะครับ โอเค แต่ก่อนที่จะไปรับชมคลิปกันนะครับ ก็สำหรับใครที่ยังไม่ได้ กด Subscribe ช่อง The Doi Master นะครับ ก็ฝากกด Subscribe นะครับ และกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ และก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อจะไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆนะครับ ที่ผมจะทำขึ้นในอนาคตนะครับ ช่องผมนะครับทำเกี่ยวกับเรื่องของ GameFi นะครับ เรื่องของ Digital Asset ต่างๆนะครับ ก็ กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ได้นะครับ ก็จะได้มาชมคลิปกันนะครับในครั้งถัดไป โอเค ถ้าเกิดว่ากดแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาพูดคุยกันถึงเรื่อง Metaverse ได้เลยครับ ก่อนอื่นนะครับ อยากจะพูดถึงเรื่องของ Metaverse ก่อนนิดนึงนะครับ เพราะว่าหลายๆคนอาจจะยังไม่เข้าใจนะครับ เรื่อง Metaverse ว่าจริงๆแล้ว Metaverse มันคืออะไรนะครับ แล้วก็ทำไม Metaverse ถึงน่าสนใจนะครับ ก็บอกเลยว่าจริงๆ Metaverse เนี่ยนะครับ ถ้าเกิดว่ายุคก่อนหน้านี้อีกหน่อยเราอาจจะได้ยินคำว่าเป็นแบบเอ่อ virtual world หรือว่าเป็นแบบเอ่อโลกเสมือนจริงหรืออะไรประมาณนี้เนาะ ซึ่งมันก็จะมีคอนเซปต์หลายๆอย่างมากๆเลยนะครับ แต่ว่าตอนนี้นะครับเขาก็มีการใช้คำใหม่ขึ้นมาอีกหนึ่งคำนะครับ ที่มันชื่อว่า Metaverse นะครับ แล้วก็เริ่มเป็นกระแสนะครับ ที่คนเริ่มจะให้ความสนใจกันตั้งแต่ประมาณช่วงปลายปลายปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมานะครับ เหตุการณ์ที่มันเริ่มมีกระแสเอ่อเป็นเรื่องโด่งดังทั่วโลกเนี่ยนะครับ ก็เกิดมาจากเรื่องของบริษัทเอ่อ Facebook นะครับ โดย Mark Zuckerberg เนี่ยนะครับ ก็มีการมาเปลี่ยนชื่อบริษัทนะครับจาก Facebook นะครับเป็น Meta นะครับ ซึ่งทำให้กลายเป็นบริษัทยักษ์ใหญ่เนี่ยนะครับ ที่มีการเปลี่ยนแปลงตัวนี้นะครับ โดยมี vision ที่เปลี่ยนไป แล้วก็ถึงขนาดเปลี่ยนชื่อบริษัทเนี่ย มันก็เลยทำให้ทั้งโลกเนี่ยพุ่งความสนใจไปที่เรื่องของ Metaverse นะครับ ว่าจริงๆแล้วมันคืออะไรกันแน่นะครับ ต้องบอกเลยว่า Metaverse จริงๆไม่ได้เกิดขึ้นจาก Facebook นะ แล้ว Facebook ไม่ใช่เจ้าแรกนะครับที่ทำเรื่อง Metaverse คอนเซ็ปต์ของ Metaverse เนี่ยมีมานานมากแล้วนะครับ ก็มีมาตั้งแต่สมัยก่อนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหนังนะครับนิยายไซไฟนะครับเอ่ออนิเมะนะครับ พวกการ์ตูนนะครับ รวมถึงพวกเกมต่างๆอะไรเงี้ยนะครับ ก็ มันมีเรื่องของคอนเซ็ปต์ Metaverse เนี้ยใช้กันมานานแล้วนะครับ ยกตัวอย่างเช่นหนังนะครับ ในเรื่องเอ่อถ้าใครไม่รู้จัก Metaverse เลยผมแนะนำให้ไปดูหนังนะครับ อยู่สักสองเรื่องนะครับ ก็อย่างเช่นเรื่อง Ready Player One อันนี้นะครับ ก็จะเห็นภาพ Metaverse ที่ค่อนข้างชัด นะครับ แล้วก็ในอนาคตก็น่าจะไปในทิศทางนั้นนะครับ แล้วก็อีกเรื่องนึงก็อย่างเช่นเรื่อง Tron นะครับ ก็คล้ายๆกันนะครับ แล้วก็อย่างถ้าเป็นพวกอชอบสายอนิเมะการ์ตูนอะไรเงี้ยผมว่าน่าจะไม่พลาดกันอย่างเช่นเรื่อง Sword Art Online นะครับเป็นต้นนะครับ แล้วมันมีหลายเรื่องมากๆเลยนะครับโอเค แล้วก็อย่างพวกเกมออนไลน์ในสมัยก่อนที่เราผ่านๆมาเนี่ยอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับเป็นนิยามหนึ่งของ Metaverse เลยก็คือเหมือนกับว่าเราเนี่ยมีอวตารเนาะแล้วเราก็ไปใช้ชีวิตอยู่ในโลกอีกโลกหนึ่งนะครับมีกลุ่มเพื่อนอีกกลุ่มหนึ่งเลยนะครับแล้วก็อาจจะไม่ใช่เพื่อนในโลกจริงๆ เราไม่เคยเห็นหน้าค่าตากันเลยแต่ไปรู้จักกันที่อยู่ในเกม อาจจะอยู่คนละมุมโลกอะไรอย่างนี้ก็เป็นไปได้อะไรประมาณนี้นะครับนั่นก็เป็นคอนเซปต์โลกเสมือนจริงนะครับอีกส่วนหนึ่งนะครับเป็น Metaverse แต่ Metaverse ยุคนี้จริงๆแล้วเนี่ยที่เขามองกันมันคือเรื่องของ Metaverse บนเว็บ สามจุดศูนย์ นะครับก็คือมีการพัฒนาเรื่องของเทคโนโลยีนะครับจาก อินเทอร์เน็ต สองจุดศูนย์ เนี่ยขึ้นมาเป็นเว็บ สาม นะครับหรือว่าเว็บ สาม เนี่ยเรียบร้อยนะครับหมายถึงว่า สินทรัพย์ต่างๆนะครับที่คุณมีเนี่ยนะครับคุณสามารถเก็บรักษาไว้ได้ด้วยตัวคุณเองเป็น asset จริงๆนะครับไม่สามารถทำซ้ำนะครับหรือว่าดัดแปลงอะไรของคุณได้นะครับเอาไปจากคุณไม่ได้ แล้วก็คุณสามารถแสดงความเป็นเจ้าของได้อย่างแท้จริง แล้วก็พกพาไปไหนก็ได้นะจะแตกต่างจาก หลายๆคนอาจจะถามว่ามันต่างยังไงกับพวกเกมออนไลน์นะครับก็จะบอกว่าเกมออนไลน์เนี่ย asset ต่างๆเนี่ยนะครับที่เขาสร้างขึ้นมาเนี่ยมัน on อยู่บนเซิร์ฟเวอร์นะครับของตัวบริษัทเกมนะเมื่อไหร่ก็ตามที่เขามีการปิดไปหรือว่าเขาอาจจะมีการ rollback นะครับถ้าสมัยก่อนใครเคยเล่นเกมคงเคยได้ยินคำว่า rollback นะครับหรือว่าปิดปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์หรือว่าบล็อก ไอ ดี ไม่ให้เราเล่นอะไรประมาณนี้ asset พวกนั้นน่ะก็จะไม่ใช่ของเราอีกต่อไปนะมันเป็น asset ที่อยู่บนเซิร์ฟเวอร์ของบริษัท แต่ว่าวันนี้นะครับคอนเซปต์ของ Metaverse คือ asset ของคุณเนี่ยมัน on อยู่บนบล็อกเชนนะครับซึ่งไม่สามารถมีใครระงับยับยั้งพวกธุรกรรมต่างๆอะไรเนี้ยที่มันจะเกิดขึ้นบนบล็อกเชนตัวนี้ได้นะครับทำให้ asset ของคุณเนี่ยมีมูลค่าจริงๆนะครับก็เกริ่นประมาณนี้แล้วกันให้รู้จักกับตัวคำว่า Metaverse นะครับของโลกยุค เว็บ สาม นะครับโอเค แล้วเดี๋ยววันนี้เรามาพูดถึงเรื่องของ Bitkub Metaverse กันนะครับ ก็ต้องบอกว่า Bitkub Metaverse เนี่ยก็เป็นเซอร์ไพรส์หนึ่งนะครับที่ประกาศมาพร้อมกับเรื่องของโปรเจกต์ที่เขาทำเรื่อง Erawan Hard Fork นะครับก็คือ Hard Fork ตัวนี้นะครับก็หลายๆคนอาจจะไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่นะครับโดยเฉพาะรายย่อยนะครับนักลงทุนรายย่อยไม่ค่อยถูกใจ เพราะว่าตอนแรกเนี่ยนะครับ ต้องบอกเลยว่า Bitkub เขาบอกว่าเขาเป็นเอ่อตัว พี โอ เอ คือ Proof of Authority เนาะคือมี Node Validator นะครับเมื่อก่อนเนี้ยเอ่อสิบกว่าโหนดนะครับผมจำตัวเลขไม่ได้แล้วในการ validate ข้อมูลต่างๆนะครับแล้วก็เขาก็บอกว่ายุคที่สองเนี่ยเขาจะเปลี่ยนเป็น พี โอ เอส เอ คือ Proof of Stake Authority หมายถึงว่าก็ Node Validator ก็ยังมีอยู่นั่นแหละนะครับแต่ว่าอาจจะมีการ เอ่อให้คนที่ stake เนี่ยนะครับก็สามารถเอ่อ เป็นส่วนหนึ่งในการ validator หรือ validate ข้อมูลอะไรประมาณนี้ได้ แล้วก็ได้ earn เป็นผลตอบแทนไปเนาะแต่ว่าพอเขาประกาศตัว Erawan Hard Fork มาเนี่ยมันกลายเป็นว่า ก็เพียงแค่เพิ่ม Node Validator เข้าไปนะครับเป็น ยี่สิบ ยี่สิบ กว่าโหนด นะครับก็คือโหนดเพิ่มขึ้นนั่นแหละ การประมวลผลก็จะเร็วขึ้นอะไรก็ดีขึ้นนะครับกว่าเดิมนะครับแต่ว่าเเรายังไม่สามารถ stake เหรียญครับนะเพื่อจะได้รับตัวผลตอบแทนอะไร ในแนวทางที่มันควรจะเป็นแบบ พี โอ เอส เอ ได้เนาะ ก็ไม่เป็นไรแล้วกัน ก็อัปเดตใหม่นะครับ ก็คือปีหน้านะครับ ก็ประมาณน่าจะพฤษภานะครับ ตามแผนเขาก็คือว่าจะเปลี่ยนเป็น พี โอ เอ เอ้ย จะเปลี่ยนเป็น พี โอ เอส คือ Proof of Stake จริงหมายถึงว่าอัปเกรด chain ทุกอย่างเสร็จแล้วเนี่ย ต่อไปทุกคนก็จะสามารถเอาเหรียญ KUB ของตัวเองเนี่ยมา stake นะครับ เพื่อจะเป็นเอ่อ validator ได้ แล้วก็ได้รับผลตอบแทนพวกจากพวกค่า transaction fee ต่างๆเนี่ยวิ่งเข้าไปในกระเป๋าเพื่อนๆได้นะ เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นเรื่องแรกเลยนะครับ ที่ตัว Bitkub เนี่ยนะครับ ก็มีความเป็นไปได้ที่ว่าอนาคตอาจจะดีกว่านี้นะครับ โอเค เราพูดถึงเรื่องอื่นไปเยอะนะครับ เรามาพูดถึงเรื่องของ Bitkub Metaverse บ้างนะครับ ก่อนที่จะพูดนะครับ ไปดูวิดีโอกันก่อน วันนี้ก็จะเป็นวิดีโอนะครับของตัว เอ็กซ์ อาร์ บี Gallery ที่เป็นคนทำตัว Bitkub Metaverse ขึ้นมานะ ก็เป็นของกลุ่มที่เขาชื่อว่า The Monk นะครับ ก็เป็นกลุ่มเราเรียกว่าอะไรอะสตูดิโอที่ทำพวกกราฟิกนะครับ เห็นบอกว่าเป็นมีชื่อเสียงระดับโลกนะครับคอนเซ็ปต์ของ Bitkub Metaverse เนี่ยก็เนี่ยจะเป็นลักษณะเนี่ยเมืองมันจะแบบเป็นกึ่งไฮเทคผสมกับกึ่งแบบเอ่อเหมือนกับปัจจุบันแล้วก็ผสมกับกึ่งแบบแนวแบบการ์ตูนแอนิเมชันอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆดูอย่างเงี้ยเพื่อนๆก็อาจจะบอกว่าไม่มันก็คล้ายๆกับเอ่อเกมที่เราเข้าไปเล่นนะครับ เพราะฉะนั้นหลายๆคนอาจจะแยกคำว่า Metaverse กับเอ่อเกมแทบไม่ออกนะครับ แล้วยิ่งสมัยนี้เป็น Metaverse กับ GameFi เนี่ยบางทีก็อาจจะแยกไม่ออก แต่ว่าเนี่ย Metaverse จะมีลักษณะพวกนี้นะครับ ก็อย่างเช่นพวกการที่เรามาซื้อขายแลกเปลี่ยนพวก เอ็น เอฟ ที พวกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ หรือว่าเหรียญ Cryptocurrency นะครับบนนี้ได้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นฟังก์ชันหนึ่งนะครับ เป็นฟังก์ชันแรกของตัว Bitkub Metaverse ที่เขาปล่อยออกมาให้เราดูแล้วว่ามันมีแบบนี้แน่นอนนะครับ แล้วก็เป็นพวกเอ่อ แกลเลอรี่ต่างๆนะครับ ก็สามารถมาทำได้นะครับ อนาคตการสุ่ม เอ็น เอฟ ที อ่ะก็จะเป็นอย่างเงี้ยนะครับ ลักษณะเหมือนคล้ายๆเราไปสุ่มตู้กาชาปองเนาะ มันก็จะมีเอ่อเป็นคอลเลกชันแล้วก็มีเป็นตู้กาชาปองเนี่ยเราก็ไปหมุนนะครับ แล้วก็ลุ้นได้ว่าจะได้ เอ็น เอฟ ที อะไรออกมา แล้วก็เอามาจัดแสดงได้นะครับ ก็ลักษณะประมาณนี้นะครับ เป็น Gallery Hall แต่ว่าเอ่อเพื่อนๆจะทำแบบนี้ได้ เพื่อนๆก็คงจะต้องมีพวก land พวกอะไรอย่างเงี้ยในการที่เป็นของตัวเองนะครับ แล้วก็ไม่ออกแบบอะไรภายในนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็สังเกตด้านซ้ายนะครับ ก็จะมีเรื่องของเอ่อแชทนะครับเอ่อแชทก็เป็นอันนึงที่ต้องบอกว่าก็จริงๆมันเป็นเรื่องพื้นฐานของโลกเกมแล้วกัน แต่ว่ามันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่สำคัญนะครับของ Metaverse คือเรื่องของพวกเอ่อการสื่อสาร communicate กับเอ่อคนอื่นๆนะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวเราดูตรงนี้กันก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะไม่งั้นก็จะยาวนะครับ เดี๋ยวเราจะได้พูดถึง part อื่นกันต่อ โอเคเลยนะครับ ก็พูดถึงเรื่องของ Bitkub Metaverse นะ ถ้าเรามาดูจากตัว paper บ้างนะครับ ก็ทำอะไรได้บ้างนะครับ อย่างแรกก็คือเรื่องของ explore นะครับ ก็คือเราสามารถท่องไปบนโลกของ Metaverse ของ Bitkub ได้นะครับ โดยภาพก็จะเป็นเหมือนเมื่อกี้นะครับ มีทิวทัศน์ที่สวยงามอะไรก็แล้วแต่ แล้วก็อาจจะมีภารกิจหรือ quest ต่างๆ อยู่ในเมืองให้เราสามารถทำได้ แล้วก็สะสมพวกแบบ เอ็น เอฟ ที ต่างๆ ที่ได้จากภารกิจในเมืองได้เนาะ แต่ส่วนสำคัญนะครับที่ผมชอบนะครับเรื่องของเอ่อ socialize นะครับ ก็คือ socialize เนี่ยเขาบอกว่าจะมีห้องสนทนาเป็นแบบ ดี เอ็ม party แล้วก็ global นะครับ หมายถึงว่าคุณสามารถคุยกับคนแบบส่วนตัวเป็น direct message ก็ได้นะครับ หรือว่าคุยกันแบบเป็น party คือเหมือนกลุ่มเพื่อนนะครับก็ได้ หรือว่าจะพูดคุยกับ global คือเหมือนกับคนทั่วไปนะครับทั้งโลกเลยก็ได้นะครับ ลักษณะอันนี้มันก็จะเหมือนกับเรื่องของโลกของเกมออนไลน์นะครับประมาณนั้น แต่ว่าอันนึงที่มีความพิเศษเพิ่มเติมแล้วกันก็คือว่ามันจะมีฟังก์ชันคุยด้วยเสียงนะครับ แล้วก็ระบบพูดคุยด้วยเสียงเขาบอกว่ามันจะเสมือนจริงมากๆนะครับ ก็คือเวลาที่เราเอ่อเข้าไปใกล้ๆนะครับคนนะครับ เราก็จะได้ยินเสียงพูดเขาชัดเจนนะครับ แต่ถ้าเราเริ่มเดิน fade ออกมาเนี่ยเสียงเขาก็จะยังมีอยู่แต่เริ่มเบาลงเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเหมือนกับโลกจริงนะครับ ที่เวลาเราไปอยู่ในแบบห้างสรรพสินค้าในตลาดหรือว่าในแหล่งท่องเที่ยวอะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็จะมีเสียงคนนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราอยู่ห่างออกมาหรือเขาพูดเบาลงเสียงมันก็จะเริ่ม drop เบาลงอะไรเงี้ยซึ่งแบบเนี้ยนะครับมันก็จะทำให้เรารู้สึกว่าเอ้ยมันเป็นเหมือนโลกมากยิ่งขึ้นกว่าสมัยเดิมนะครับต้องบอกว่าเรื่องของตัวแพลตฟอร์มที่เป็นตัว Metaverse ที่คนใช้เรื่องของการประชุมอะไรเงี้ยมันก็มีสามารถทำได้เนาะอย่างเช่นแบบมี Gather นะครับอย่าง Gather เนี่ยก็สามารถสร้างอวตารนะครับเข้าไปแล้วก็ไปเดินคุยประชุมกันได้ แล้วก็เจอกันได้ แล้วก็พูดคุยนะครับมีวิดีโอคอลอะไรเงี้ยได้นะครับก็มีนะครับแต่อันนี้ก็จะเป็นอีกระดับหนึ่งนะครับที่มันมีอะไรมากกว่าเดิมนะเพราะว่า Gather อาจจะเป็นการประชุมแบบในในบริษัท แต่อันนี้จะเริ่มเป็นเหมือนแบบคล้ายๆเป็น Open World มากขึ้นนะครับแล้วก็มีเรื่องของเทรดนะครับก็ทำธุรกรรมได้อย่างเช่น พี ทู พี นะครับแล้วก็เทรดผ่านตลาดคริปโตเคอเรนซีเป็นพวก Exchange อะไรต่างๆ แล้วก็สามารถแลกเปลี่ยนกับ เอ็น พี ซี โดยตรงในเกมได้นะครับก็คล้ายๆกับตัวเมื่อกี้นะที่มันมีโรงรับจำนำอะไรเงี้ยแล้วก็ไปกดฟังก์ชันคุยกับ เอ็น พี ซี แล้วก็สามารถเทรดของเทรดเหรียญอะไรเงี้ยได้นะครับ แล้วก็อันนึงที่ผมฟังแล้วผมสนใจคือต้องบอกว่าวันนั้นเนี่ยมันมีการพูดคุยกันในเรื่องของตัว Bitkub ที่เขามีการอัปเกรดเนาะเขาก็มีพูดถึงเรื่องนึงก็คือเรื่องของการ พี ทู พี แบบ Deal นะครับก็คือจริงๆมันคือ deal นั่นแหละนะครับแต่ว่าสมัยก่อนถ้าใครเคยเล่น Ragnarok เนาะมันจะมีคำว่า deal เลย deal เลยนะหมายถึงว่าก็คือแบบเสนอซื้อขายแลกเปลี่ยนกันเลยอะไรประมาณนี้นะครับ ไอ้ฟังก์ชันของเกมสมัยก่อนอย่าง Ragnarok อย่างเงี้ยหรือว่าอย่างโยกังสมัยโยกัง พี ซี เนี่ยก็จะคล้ายๆกันก็คือว่าเดินเข้ามาเจอกันนะครับ แล้วกดเทรดของกันนะครับ แล้วก็ฝั่งหนึ่งใส่ของมาฝั่งหนึ่งใส่เงินหรือจะใส่ของทั้งคู่ก็ได้นะครับ แล้วถ้าทั้งสองฝั่งเนี่ยเห็นพ้องต้องกันว่าเฮ้ยสิ่งที่แลกเปลี่ยนเนี่ยเหมาะสมนะครับก็กดยืนยันตกลงแล้วมันก็จะโอนแลกกันไปนะครับ ก็เหมือนมีระบบตรงกลางมาช่วยนะครับแต่ พี ทู พี อย่างทุกวันนี้นะครับที่เราจะเจอกันส่วนใหญ่ก็คือว่ามันเป็นการที่เราสามารถโอนให้ใครก็ได้แหละ และใครก็โอนให้เราก็ได้ แต่ธุรกรรมมันอาจจะเกิดขึ้นไม่พร้อมกันนะครับ มันอาจจะไม่ได้มีตัวกลางหรือว่าเครื่องมือมาช่วยในการที่แบบทำการโอนอะไรเงี้ย ฟังก์ชันนี้ก็จะเป็นฟังก์ชันหนึ่งที่ผมว่าน่าสนใจนะครับ แล้วก็ยิ่งถ้ามันเป็น Metaverse ที่มันเดินมาเจอกันอะไรเงี้ย แล้วเทรดกันแบบเอ่อแลกของอะไรกันได้ในตัวเกมเลยนัดเจอกันในตัว Metaverse แล้วมาเทรดกันอะไรอย่างเงี้ย ผมว่าก็เป็นอะไรที่อาจจะมีมิติมากขึ้นและกันกว่าซื้อบน Marketplace ปกตินะครับ แล้วก็น่าจะต่อรองกันได้ด้วย เพราะว่าเวลาเราไปโยนไว้บน Marketplace อะไรเงี้ย การต่อรองกันมันค่อนข้างยุ่งยากอ่ะ มันก็จะมีการมา offer ก็ได้ แล้วก็อาจจะพิมพ์ได้อย่าง OpenSea ก็เหมือนบอกว่าจะเปิดเอ่อช่องที่สามารถแชทเอาไว้คุยกับตัวคนขาย หรือคนถือ เอ็น เอฟ ที ได้อะไรประมาณนี้เนาะ แต่ถ้าเป็นบน Metaverse เนี่ยมันคุยกันได้แบบต่อรองแบบพูดก็ได้ หรือว่าพิมพ์อะไรก็ได้นะครับ ก็ประมาณนั้นเลยนะครับ แล้วก็เรื่องของ Play นะครับ ก็เรื่องของสามารถแบบเล่นเป็นแบบเป็นเกมได้นะครับ มี Free to Play Play to Earn แล้วก็มีมินิเกมที่จะเกิดขึ้นบน Bitkub Metaverse นะครับ โดยเฉพาะของเอ่อ เอ็กซ์ อาร์ บี Galaxy เนี่ยนะครับเขาก็จะมีเกมเกมหนึ่งก็จะเป็นเกมลักษณะฟาร์มนะครับ ก็คือเจ้าไอ้ตัวกระต่ายนะครับที่ทำฟาร์ม ตัวนี้แหละตัวกระต่ายนะครับ เดี๋ยวค่อยไปดูภาพกันนะครับ แล้วก็เรื่องของ work นะครับ ก็คือเรื่องของการไปทำงานนะครับ อยู่บนโลกของ Metaverse นะครับ ซึ่งผมว่าคอนเซปต์เนี้ยนะครับ ก็ในอนาคตเนี่ยผมว่าเราจะเห็นกันชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับ มีการคาดการณ์ว่าประมาณสักเอ่อไม่เกิน ห้า ปีข้างหน้าเนี่ยนะครับ ก็คนจะเริ่มเข้าไปสู่เรื่องของ Metaverse เนี่ยอย่างน้อยก็ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับ น่าจะต้องเข้าไปมีส่วนร่วมกับ Metaverse นะครับ ในอนาคต มันก็จะมีในเรื่องของแบบการประชุมนะครับ โดยที่เป็นอวตารเนี่ยเข้าไปประชุมนะครับ มี co-working space หมายถึงเรื่องของการทำงานร่วมกัน ผมต้องบอกว่าอย่างนี้ คือวันนี้ทุกถึงมันไม่เป็น Metaverse เนาะ เราก็สามารถทำงานร่วมกันได้บนออนไลน์อย่างเงี้ย โดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องของพวก เอ่อ พวกงานดีไซน์ หรือว่างานแบบ coding นะครับ หรือว่าพวก meeting ปกติทั่วไปเนี่ย อันนี้ทำกันได้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็มันมีพวกแอปพลิเคชันต่างๆที่มันรองรับพวกนี้อยู่เนาะ ซึ่งอนาคตอะผมว่าถ้าเกิดว่าสมมติว่าคนเปลี่ยนไปใช้งานบน Metaverse จริงๆเนี่ยนะครับ ก็จะมีพวกแอปพลิเคชัน layer ต่างๆเนี่ยที่มันเกิดขึ้นมาซ้อนอยู่ใน Metaverse เพิ่มขึ้นอีกนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอนาคตคุณอาจจะมีตัวคอมพิวเตอร์เครื่องหนึ่งนะครับ แล้วก็อาจจะสมมุติว่าอยากจะใช้ วี อาร์ ด้วยเนาะ ก็อาจจะมีตัวเครื่อง วี อาร์ เครื่องหนึ่ง แล้วก็เข้าไปนะครับ ส่วนพวกแอปพลิเคชันต่างๆเนี่ยก็คือซื้อในนั้นหรือว่าไปเช่าใช้ในนั้นได้เลยนะครับ ไม่จำเป็นจะต้องมาอาจจะไม่ต้อง install ลงคอมเราอะไรอย่างเงี้ย ไม่ต้องใช้เป็น เอ่อของบุคคลหรือของบริษัทอะไรเงี้ยอาจจะไปใช้ในนั้นได้อะไรประมาณนี้ก็เป็นเรื่องของอนาคตนะครับ แต่เชื่อว่าอนาคตมีแน่นอนนะครับ ต่อมาเรื่องของ Customize นะครับ นี่ก็เป็นเรื่องของการสร้างอวตารเนาะแล้วก็มีพวกเรื่องของ Land แล้วก็ Building ที่เป็นตึกต่างๆอะไรเงี้ยคุณสามารถ Custom ได้ว่าอยากให้มันออกมาเป็นแบบไหนนะครับ ก็ตัวนี้ก็เป็นผมว่าเป็นเรื่องปกติ แต่ว่ามันจะเปิดมากขึ้นตรงฝั่งที่มันเป็นเรื่องของ Land กับ Building เนี่ยหมายถึงว่า พอเรามีที่มีอะไรอย่างเงี้ยเราก็สร้างได้เนอะยกตัวอย่างเช่นเอ่อเหมือนกับตัวเกม The Sandbox นะครับหรือ Decentraland เนี่ยเราก็สามารถออกแบบอะไรที่มันเป็น เอ็น เอฟ ที ได้ หรือว่าพวกตึกพวกอะไรเงี้ยก็สามารถออกแบบได้นะครับแต่ถ้าเป็นเกมที่เด็กๆเขาเล่นกันก็อย่างเช่นพวก Minecraft หรืออะไรเงี้ยจริงๆมันก็ทำได้เนอะการออกแบบอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าทุกอย่างพอเราสร้างเสร็จปุ๊บอะมันต่างกันแค่ว่ามันอยู่บนเซิร์ฟเวอร์นะครับกับอันเนี้ยมันอยู่บนเอ่อบล็อกเชนนะครับแค่นั้นเองเลยนะครับก็ประมาณนั้นโอเคนี่ก็ให้ดูเรื่องของเนี่ยนะครับตัวที่เป็นเกมฟาร์มเขาก็ลักษณะเนี้ยเป็นกระต่ายปลูกแครอทนะครับก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าจะเป็นยังไงแต่ว่าภาพก็น่าสนใจนะครับประมาณนี้เรามาดูที่เว็บ เอ็กซ์ อาร์ บี Galaxy นะครับบ้างนะครับว่ามีอะไรเพิ่มเติมไหมนะครับผมจะให้ดูเรื่องของ Land นะครับมันก็จะมีพล็อตเรื่องของ Land เนี่ยวันนั้นที่เขามาโชว์ให้ดูก็หน้าตาประมาณนี้นะครับเรื่องของ Metaverse เนี่ยนะครับก็สิ่งหนึ่งที่จะขาดไปไม่ได้เลยนอกจากเรื่องของ เอ็น เอฟ ที ที่เป็นเรื่องอวตารเนี่ยสำหรับฝั่งนักลงทุนเนี่ยผมว่าเราสนใจเรื่องของ Land นะครับอาจจะมากกว่าเรื่องของพวก เอ็น เอฟ ที ที่เป็นอวตารหรือว่าเป็นพวกแบบ Equipment หรือว่าเป็นพวกแบบเอ่อตัวของสวมใส่อะไรอย่างเงี้ยด้วยซ้ำนะครับมันมีอยู่สองเรื่องเนาะเนื่องจากว่าพอเราลงทุนหรือว่าเก็งกำไรพวกเอ่อ เอ็น เอฟ ที ที่เป็นของพวกเนี้ยนะครับถ้า เอ็น เอฟ ที ที่มันเป็นพวกอวตารหรือว่าเป็นพวกของสวมใส่อะไรประมาณนี้อันนั้นเราก็จะเก็งเพื่อความสวยงามเนอะแล้วก็เราก็คาดหวังว่ามันก็จะมีคนที่เขาแบบอยากเก็บของสะสมอะไรเงี้ยหรือว่าเท่ๆหรืออะไรเงี้ยเขาก็มาซื้อนะอันนั้นก็จะอาจจะเป็นมุมมองแบบ personal นะครับแต่ว่าพอมันเป็น land เนี่ยมันจะเริ่มเป็นมุมมองของ business มากขึ้นเพราะว่าอะไรเพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าถ้าอนาคตสมมติห้าปีเนี่ยคนเริ่มเข้ามาใน Metaverse เยอะขึ้นนะครับแล้วก็นอกจากเรื่องของการที่เข้ามาเล่นเป็นเหมือนเกมเนาะก็เข้ามาเหมือนกับทำงานนะครับมาเรียนนะครับแล้วก็มาประชุมมาอะไรกันอย่างเงี้ยบน Metaverse เนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับพวกพื้นที่ต่างๆที่มันอยู่ในเมืองเนี่ยนะครับมันก็จะต้องถูกใช้สอยนะครับคุณลองคิดดูว่าถ้าสมมติคนเข้ามาเยอะเนี่ยเอ่อก็จะเจอคนเยอะเนาะมันเหมือนโลก Open World ก็จริงแต่ว่าคนมันจะเยอะแล้วก็มันก็ต้องมีพื้นที่ที่เราสามารถเป็นที่รวมตัวของเราหรือว่าที่ที่เราสามารถใช้ทำธุรกิจอะไรได้ประมาณนี้เพราะฉะนั้น land เนี่ยนะครับก็เลยเป็นสิ่งที่ผมว่ามันก็น่าจะเป็นสิ่งหนึ่งที่สำคัญแล้วก็เทรนด์มันก็มาประมาณนี้เลยเพราะว่าบน Metaverse อื่นๆนะครับคนเขาก็จับจองเรื่องของ land กันนะครับเป็นพล็อตแบบใหญ่ๆนะครับเหตุผลเพราะว่าเขาคาดการณ์ว่าอนาคตเนี่ยมันจะราคาขึ้นสูงนะครับก็เสมือนว่าเมื่อก่อนเนี้ยเรา อยากทำธุรกิจเราก็ต้องมีที่ดินถูกไหมแล้วก็ใครซื้อที่ดินไว้ตั้งแต่สมัยก่อนนะครับ ก่อนที่คนอื่นจะรู้ว่ามันจะแพงเนี่ย ก็มีกำไรมหาศาลนะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ ก็เป็น land คราวนี้วิธีการเลือก land เนี่ยคุณก็ต้องไปลองดูแล้วกันนะว่าอยากจะเลือกตรงไหน แต่ว่า ถ้าคอนเซ็ปต์มันเหมือนที่ดินเนี่ยนะครับ มันก็น่าจะเป็นโซนหลักๆนะครับ ที่ บริษัทห้างร้านอะไรเขาอยู่ก็แล้วกัน นะครับ รวมถึงว่าผมว่ามันอาจจะเป็นย่านเช่น สมมุติว่าบอกว่ามีแบงค์นะครับ เป็นธนาคารอย่างเงี้ยไปเปิดบน Metaverse นะครับ ให้ทำธุรกรรมที่เป็นธนาคารบนโลกจริงนะครับ พร้อมกับแลกเปลี่ยนกับพวกเหรียญคริปโตเคอเรนซีได้ ถ้ากฎหมายมันเอื้อนะ ก็น่าจะมีพวกแบงค์เนี่ยนะเปิดขึ้น นะครับ แล้วก็โดยส่วนใหญ่นะครับ ผมว่าเขาก็น่าจะอยู่ในโซน area ใกล้ๆกัน นะครับ เพื่อจะให้เหมือนกับว่าลูกค้าก็สามารถแบบรู้ว่าถ้าเกิดว่าจะมาโซนที่เป็นแบงก์ก็จะอยู่แถวๆนี้ อะไรประมาณนี้ หรือว่าเป็นพวกแบบ เอ่อ media นะครับดูหนังฟังเพลงอะไรเงี้ยใน Metaverse อนาคตมีแน่นอน แต่ว่า ดูหนังใน Metaverse เนี่ย ผมว่ามันจะให้อารมณ์แบบอีกแบบนึงกับการดูหนังในโรงคือดูหนังในโรงเนี่ยต้องบอกเลยว่าวันนี้มันก็มีแบบ ทรี ดี โฟร์ ดี อะไรแบบนี้เราก็รู้สึกว่าเราก็อินเนาะแต่ว่าหนังมันก็ยังเป็นมุมมองแบบเอ่อมุมมองเดี่ยวอะครับหมายถึงว่ามุมมองบุคคลที่สามที่เรามองเข้าไป หรือว่าอาจจะเป็นมุมมองที่เรามองผ่านว่าเราเป็นสายตาตัวละคร แต่คราวนี้ เวลาที่มันเป็นหนังบน Metaverse เนี่ยสิ่งที่มันทำได้เพิ่มเติมมากขึ้นคือ หนังคุณก็มีทั้งหมดเนี่ยแต่เวลาเราอยากจะดูฉากเนี่ยเช่นสมมติว่าปกติฉากต่อสู้เนี่ย เขาก็มักจะฉายว่าพระเอกนะครับสู้กับตัวร้ายเนี่ยตัวเด่นๆเนี่ยเขาสู้กันแบบไหน นะครับแต่ถ้าเกิดว่าสมมติว่าเป็น Metaverse เนี่ยแล้วมันฉายอยู่แบบเนี้ยเขาอาจจะทำให้เราสามารถวิ่งเข้าไปดู ข้างหลังหรือว่าแอบมองดูจากมุมอื่นนะครับไม่ใช่มุมที่กล้องเนี่ยเป็นคนถ่าย แบบนี้ก็อาจจะสามารถทำได้นะครับเช่น บอกว่าอ่าแล้วถ้าเกิดว่าสมมติตอนนี้เขาสู้กันอยู่ข้างนอกแต่เราอยากรู้ว่าอ้าวแล้ว สู้กันอยู่ข้างนอกเนี่ยแต่ว่าเอ่อข้างในหรือว่าหลังทัพเนี่ยเขาทำอะไรกันอยู่อะไรประมาณนี้ ถ้ามันทำแบบนั้นได้มันก็จะเพิ่มเรื่องของความสนุกแล้วก็มิติในการที่แบบดูหนังเป็นภาพยนตร์อะไรมากขึ้นหรือว่าเราอาจจะเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของฉากเหตุการณ์นั้นเลยเช่นอาจจะเข้าไปรบกับเขาด้วยได้อะไรประมาณนี้ผมว่ามันมีอะไรหลากหลายมากครับให้มันสามารถทำได้บน Metaverse นะครับแล้วก็ Land เนี่ยแหละก็จะเป็นสิ่งหนึ่งที่สำคัญแต่ต้องบอกก่อนว่า Land บน Metaverse กับ Land บนที่ดินจริงๆเนี่ยก็มีความแตกต่างกันเพราะว่า Land ที่ดินจริงๆเนี่ยเอ่อมันก็มีเรื่องของการเขาเรียกว่าอะไรดีการ คมนาคมการขนส่งเนาะก็อาจจะต้องแบบติดถนนใหญ่อะไรนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยก็ต้องเข้าไปเพราะมันมีเรื่องของการเดินทางใช่ป่ะแต่ Metaverse เนี่ยนะครับบางครั้งเนี่ยมันจะ สามารถเหมือนกับอาจจะวาร์ปได้หรือว่าเลือกเข้าไปได้อย่างเช่นเอ่อในพวก Decentraland หรือ The Sandbox เนี่ยเราสามารถเลือกได้ว่าเราจะไปตรงไหนนะมันก็จะพาเราไปตรงนั้นเลยไม่จำเป็นจะต้องวิ่งไกลๆเดินข้ามไปอะไรเงี้ยนะแต่ส่วนตัว Bitkub Metaverse ผมยังไม่แน่ใจว่าเขาออกแบบยังไงแต่ว่า โดยคอนเซ็ปต์ผมว่าก็อาจจะเป็นลักษณะนั้นแหละเราก็ควรจะข้ามไปที่อื่นได้ แบบไม่ไม่ช้าเกินไปนะครับอาจจะมีการขายเป็นอุปกรณ์หรือว่าอะไรก็ว่ากันในอนาคตแล้วกันแต่ว่า ก็เนี่ยแหละจะเป็นสิ่งที่แตกต่างกันนะครับไม่แน่ว่าสมมติว่าสมมติตรงนี้เป็นเมืองใหญ่ใช่ไหม นะครับ ก็ตรงนี้เป็นถนนอะไรเงี้ย คนก็อาจจะบอกว่าเอ้ยตรงนี้น่าจะแพงแต่จริงๆแล้วก็อาจจะไม่ก็ได้ สมมติว่าโซนที่เขามาตั้งเป็นพวกแบบโซนเอ่อโซนที่เกี่ยวกับเรื่องของ entertainment เนี่ยเขาดันมาอยู่โซนนี้นะครับโซนนี้ก็อาจจะแพงก็ได้เพราะว่าคนชอบ entertainment เยอะอะไรประมาณนี้ หรือว่าถ้าเกิดว่าสมมุติว่าแบบโซนนี้เป็นโซนของพวกแบงก์อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วมันมีแบงก์ใหม่ๆ หรือว่าพวกเอ่อตัวแพลตฟอร์ม DeFi อยากจะเข้ามาเปิด แต่ว่าเขาไม่มีที่เขาก็อาจจะต้องมาหาซื้อที่ที่ตรงนั้นก็อาจจะแพงขึ้นก็ได้นะเพื่อที่เขาจะเข้าไปอยู่ใกล้ๆกับกลุ่มที่เป็นกลุ่มคล้ายๆกันเวลาเทียบเวลาอะไรเงี้ยมันก็จะง่ายขึ้นนะครับก็ประมาณนั้น แต่นี้ก็ต้องบอกว่าสุดท้ายผมก็ต้องบอกก่อนเลยนะว่าอันนี้ก็ไม่ได้เป็นการแนะนำว่าให้ลงทุนในเรื่องของ Metaverse หรือว่าซื้อ land ใน Bitkub เนาะแต่ว่าผมก็มาบอกเล่าให้ฟังเฉยๆนะครับ ไม่ได้เป็นการแนะนำในการลงทุนนะครับ non financial advice เลยจริงๆนะครับ แล้วก็ส่วนสุดท้ายที่อยากจะพูดคือเรื่องของว่าเอ๊ะแล้วทำไม Bitkub Metaverse ถึงน่ากาวนะครับ ก็เหตุผลหลักๆ ไม่กี่ข้อหรอกนะครับ เรื่องแรกก็คือ Bitkub Chain เนี่ยนะครับ ก็ถ้าในเมืองไทยนะครับ ก็ถือว่าเป็น chain อันดับหนึ่งนะครับในตอนนี้นะครับ แล้วก็เชื่อว่ามี potential แล้วก็มีเรื่องของความได้เปรียบแล้วกันนะเชิงการแข่งขันในอนาคตนะครับสำหรับตัว Bitkub Chain นะครับเรื่องที่สองคือนอกจาก Bitkub เป็น chain เนี่ยธุรกิจหลักของเขาอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของเขาเป็น exchange นะครับพอเขาเป็น exchange เนี่ยนะครับก็ลูกค้า exchange เนี่ยก็เป็นเบอร์หนึ่งของเมืองไทยอยู่แล้วนะครับแล้วก็มีข้อได้เปรียบตรงที่ว่าเวลาเราจะทำอะไรก็แล้วแต่บน Metaverse เนี่ยเนื่องจากมันเป็นธุรกิจที่มันรันบนบล็อกเชนเนาะเวลาที่เราจะซื้อขายแลกเปลี่ยนกันมันก็ต้องใช้เป็นพวกเหรียญคริปโตเคอเรนซีหรือว่าเป็นพวกโทเค็นดิจิตอลต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะเปลี่ยนกลับมาบนโลกจริง จากโลกเสมือนกลับมาโลกจริงเนี่ยมันก็จะต้องเปลี่ยนเป็นเงินบาทสำหรับเมืองไทยนะครับการที่สามารถเอาเงินออกได้โดยมีตัว Exchange ที่เป็น Bitkub เนี่ยรองรับเนี่ยนะครับผมว่าก็เป็นข้อได้เปรียบอีกข้อหนึ่งเลยนะครับนะครับเรื่องที่สามก็คือเรื่องของธุรกิจต่างๆในเมืองไทยนะครับก็เริ่มเข้ามาเป็น partner อย่างพวก Node Validator ต่างๆเนี่ยที่เขามาจับมือกับ Bitkub เนี่ยก็ลงทุนกันไปเนี่ยนะครับเอ่อหลายสิบล้านนะครับก็เชื่อว่าเขาก็ต้องมองมากกว่านะครับที่แค่ว่าจะเป็น validator นะครับเขาก็น่าจะมองโอกาสอื่นๆนะครับก็โดยเฉพาะผมว่าอย่าง Metaverse เนี่ยเป็นเทรนด์อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยก็มีโอกาสที่พวกนี้จะเข้ามา แล้วถ้าเริ่มมีธุรกิจที่ปรับตัวเข้ามาอยู่ใน Metaverse จริงๆนะครับมันก็จะเริ่มมีธุรกิจอื่นๆตามมานะครับแล้วก็ข้อสุดท้ายเลยนะครับ ข้อสี่คือเขามีตัวแบงค์นะครับที่เข้ามาถือนะครับตัว Bitkub ไปด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้นะครับก็จะเป็น funding อย่างดีนะครับ แล้วก็พอเริ่มเข้ามาทำเป็นเป็นธุรกิจใช่ไหมมันก็จะต้องมีเรื่องของการเอ่อกู้ยืมหรืออะไรต่างๆอะไรเงี้ยรวมถึงความน่าเชื่อถือของตัวแพลตฟอร์มของตัวอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าสมมติของ Bitkub เนี่ยแล้วอยู่ภายใต้กฎหมายไทย แล้วก็มีตัวอย่างแบงก์ใหญ่ๆเนี่ยนะครับเป็นคนที่แบบถือหุ้นใหญ่อยู่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันก็น่าจะทำให้ภาคธุรกิจเนี่ยปรับตัวเข้ามาได้ง่ายขึ้นนะครับกว่าการที่อยู่ดีๆธุรกิจจะเข้าไปลงทุน Metaverse ในตัวต่างชาติอะไรเงี้ยนะครับมันก็อาจจะคุยกันเรื่องของนักลงทุนอะไรเนี่ยได้ยาก แต่ถ้าเกิดว่าสมมติมันเป็นแบบนี้นะครับ มันก็มีโอกาสที่เขาจะสามารถปรับเข้ามานะครับในสู่เรื่องของ Metaverse เนี่ยได้ง่ายขึ้น นะครับ รวมทั้งตัวของ เอ่อ แบงค์ที่ซื้อ Bitkub เนี่ยนะครับเขาก็มีการปรับนะครับเป็นแบบเอ่อ holding company นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาไม่ใช่แบงก์อีกต่อไปนะครับเขาจะลงทุนในเรื่องของแบบเทคโนโลยีใหม่ๆอะไรอีกหลายหลายอย่าง มากๆเลยนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าสมมติว่าไปได้ดีเนี่ยนะครับผมว่ามันก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยขับดันแล้วกันนะทำให้ตัว Bitkub Metaverse ก็น่าจะไปได้ดีนะครับรวมถึงสุดท้ายแล้วเนี่ยตัว Bitkub เองเนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าพัฒนาต่อ สู่เรื่องของเอ่อ Proof of Stake นะครับก็คิดว่าน่าจะนะครับมีคนเนี่ยเข้ามาใช้งานตัวนี้มากขึ้นนะครับ รวมทั้งตอนนี้เขาก็พยายามขยายไปสู่ตลาด global เนอะจะสังเกตได้ว่ามีการไป list บน exchange เนี่ยนะครับต่างประเทศเนี่ย สี่ เอ็กซ์ ละ ถึงแม้ว่ามันจะไม่ใช่ exchange ที่ใหญ่นะครับอันดับต้นๆของโลกนะครับ แต่ว่า ก็ต้องบอกว่าอย่างน้อย คนสามารถซื้อเหรียญ KUB ได้แล้วนะครับบนเอ่อ exchange อื่นๆที่ไม่ใช่ Bitkub Exchange นะครับอย่างที่ สอง คือพัฒนาเรื่องกระเป๋า Bitkub Next Wallet เนี่ยนะครับก็ เปิดนะครับให้เบอร์ต่างชาติเนี่ยสามารถลงทะเบียนใช้ Bitkub Next Wallet ได้แล้ว เพราะฉะนั้นใครที่เขาอยากจะใช้ตัว Bitkub Next Wallet หรือว่าพวกกระเป๋าของตัว Bitkub เนี่ย เขาก็สามารถมาใช้งานได้ แต่ว่า Bitkub Next Wallet ก็ยังมีปัญหาในเรื่องของการที่จะโอนออก นะครับจากตัว Bitkub Next Wallet ไปตัว MetaMask หรือโอนกลับไปอะไรอย่างเงี้ยนี่ก็ยังทำไม่ได้อยู่ สุดท้ายมันก็ยังต้องมาออกที่ตัว Bitkub Exchange อยู่ดี แต่ถ้าเกิดว่าสมมติอนาคตเขาแก้นะครับให้ Bitkub Next Wallet มันสามารถโอนออกไป MetaMask ได้ไปสู่ กระเป๋าใบอื่น ๆ ได้บนโลกนี้นะครับ ผมว่าโปรเจกต์ Bitkub เนี่ยก็จะเป็นอีกโปรเจกต์หนึ่งที่ผมว่ามีความเป็นไปได้ว่าจะ success ในอนาคตเนาะแล้วก็ direction เขาก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับสำหรับวันนี้ตัวของ Bitkub Metaverse เนี่ยผมก็กล่าวให้ฟังแค่ประมาณนี้แล้วกันนะครับถ้าใครชื่นชอบก็อย่าลืมกด subscribe นะครับและกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วย แล้วก็สำคัญที่สุดคืออย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพราะว่าเวลาผมมีคอนเทนต์น่ะถ้าคุณไม่กดกระดิ่งมันก็จะไม่เด้งขึ้นมานะครับแล้วคุณก็จะพลาดคอนเทนต์ดีๆก็อาจจะไม่ทันนะครับ เพราะว่าบางทีมันมีเรื่องเร่งด่วนนะครับที่ต้องการอัปเดตกัน ครับแล้วก็กลับมาพบกับแบงค์นะครับในช่อง The Doi Master ได้ใหม่ในคลิปหน้านะครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ